มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยกเลิกงานฌาปนกิจไม่มีกำหนดค่ะ การจากไปของดาราสาวแตงโมนิดานะคะ หลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆคนบันเทิงได้จัดพิธีไว้อาลัยให้กับดาราสาว ตั้งแต่ 11-13 มีนาคมที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คืบหน้าล่าสุดมีรายงาน ได้ยกเลิกพิธีฌาปนกิจของแตงโมนะคะ ที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 14 มีนาคมนี้ออกไปก่อน โดยเพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวเปิดเผย บอกว่าแม่ดาราสาวแตงโมนิดาให้ทนายประสานตำรวจ ขออายัดร่างของลูกสาวส่งตรวจสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายของแม่แตงโมเปิดเผยความคืบหน้าการคลี่คลายคดี การจากไปของดาราสาวแตงโมนิดานะคะ ว่าเช้าวันนี้คุณแม่ของแตงโมได้ประสานให้ตน ไปแจ้งกับตำรวจนะคะ ขออายัดร่างของแตงโม โดยเวลา 13 นาฬิกาตนเองจะนำเอกสารไปยื่นที่ตำรวจภูธรภาค 1เพื่อขออายัดไปส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เพราะว่าครอบครัวยังคงคาใจร่องรอยบาดแผลที่ปรากฏ และข้อสงสัยเกี่ยวกับการจากไป และเป็นการอายัดนะคะ ไม่มีพิธีฌาปนกิจวันที่ 14 มีนาคมเลื่อนออกไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ